วิธีต้มถั่วแดงให้สุกเร็ว ไม่ต้องคั่ว ไม่ต้องใส่ช้อน ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้น เม็ดสวยเงา นุ่มอร่อย ถั่วแดงดิบ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ แช่น้ำอย่างน้อย หก ชั่วโมง หรือข้ามคืน หนึ่ง คืนค่ะ แม่บ้านแช่ข้ามคืน หนึ่ง คืนค่ะ ได้เม็ดอวบอิ่มแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะนำไปล้างน้ำให้สะอาด สองถึงสาม น้ำค่ะ ล้างน้ำสะอาดดีแล้ว เราจะนำไปใส่ภาชนะที่จะต้มค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำให้ท่วมไม่ต้องเยอะ จะทำให้เขาเดือดเร็ว ถั่วแดงของเราก็จะได้รับความร้อนที่เร็วขึ้น แล้วก็สุกระอุร้อนอยู่ในหม้อของเราค่ะ เกลี่ยๆให้เขาจมน้ำสักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาค่ะ ต้มไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มมาสักพักหนึ่งนะคะ เราเปิดดู น้ำเขาก็จะแห้งยุบลงไป เนี่ยค่ะ น้ำเหลือแบบนี้นะคะ เราก็กลับด้านล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ เนี่ยค่ะ กลับด้านล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ เติมน้ำลงไปค่ะ แบบเดิมค่ะ ให้ท่วมพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาต้มต่ออีกค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ต้มมาสักพักเปิดดูค่ะ นี่ค่ะ น้ำยุบลงไปจะแห้งแล้วนะคะ กลับด้านล่างขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะลองเช็คดูนะคะว่าถั่วของเราสุกระดับไหนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แม่บ้านจะลองบีบดูค่ะ สุกแล้วแต่ว่ายังแข็งอยู่ ต้องนิ่มอีกค่ะ เราก็จะใส่น้ำค่ะ เติมน้ำให้ท่วมพอดีเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ปิดฝา ต้มต่อค่ะ ต้มจนน้ำเกือบแห้งค่ะ นี่ค่ะ เปิดดู น้ำก็จะเหลือนิดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูอีกทีค่ะ สุกหรือยัง เม็ดสวยเงาอวบอิ่มดีค่ะ ลองบีบดูค่ะ เนี่ยค่ะ สุกดีแล้วก็นุ่มแล้วนะคะ เท่านี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วเรายังไม่ตักนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นปิดฝาไว้ ให้ความร้อนเขาระอุอยู่ในหม้อสักพักหนึ่ง พอเย็นตัวเราก็ตักขึ้นใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาต้มไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ใส่น้ำครั้งแรก แล้วเราก็เติมน้ำอีกสองครั้ง ถั่วแดงของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เท่านี้เอง ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ สะดวกรวดเร็วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ